เมื่อก่อนดิออนไม่รู้เหมือนกันนะคะเนาะว่าเป็นชนิดเดียวกันลูกเดียวกันนะคะ ก็ไปหาข้อมูลมานะคะเนาะปรากฏว่าเป็นชนิดเดียวกันนะคะแอปเปิลนะคะนี่เป็นลูกไหนนะคะเนาะก็ทานกันเลยค่ะจะมีถ้าสุกแบบนี้นะคะ บางลูกก็จะหวานแต่บางลูกก็จะติดฝาดติดเปรี้ยวนิดนึงนะคะ มาชิมกันเลยค่ะ วันนี้ไว้ทำนิดนึง ตรงหัว เลือกก่อนจะ แช่ตู้เย็น อันนี้ดิออนซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ข้างในมันก็จะฉ่ำๆหน่อย อันนี้เม็ด <laughs> อร่อยค่ะ ค่ะเนาะขอบคุณทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ กินลูกไหน <laughs> คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมา ทานนะคะเนาะมารู้จักกับลูกไหนหรือว่าลูกพรุนนะคะเนาะหรืออีกอย่างหนึ่งหลายๆคนก็จะเรียกลูกพลัมนะคะ ก็ นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ เม็ด คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมา ทานนะคะเนาะมารู้จักกับลูกไหนหรือว่าลูกพรุนนะคะเนาะหรืออีกอย่างหนึ่งหลายๆคนก็จะเรียกลูกพลัมนะคะ ก็ นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ เม็ดรู้จักในลูกพรุนนะคะเนาะลูกพรุนอบนะคะเนาะอันนี้แต่สดๆแบบนี้เรียกลูกไหนนะคะ แต่บางท่านก็เรียกลูกพลัมนะคะเนาะก็มีใครเคยกินไหมไม่ใช่ สวัสดีค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ดีออน Channel ค่ะ วันนี้ดีออนได้อะไรทานคะ ได้แอปเปิลนะคะนี่เป็นลูกไหนนะคะเนาะก็ทานกันเลยค่ะ จะมีถ้าสุกแบบนี้นะคะ บางลูกก็จะหวานแต่บางลูกก็จะติดฝาดติดเปรี้ยวนิดนึงนะคะ มาชิมกันเลยค่ะ วันนี้อันนี้เม็ด <laughs> อร่อยค่ะ เม็ดเขา กินลูกไหน <laughs> ลูกนี้ฉ่ำนะคะเนาะ กินลูกนี้ กินลูกไหน <laughs> อันนี้ดีออนซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ข้างในมันก็จะฉ่ำๆหน่อย เมื่อก่อนดีออนไม่รู้เหมือนกันนะคะเนาะว่าเป็นชนิดเดียวกันลูกเดียวกันนะคะ ก็ไปหาข้อมูลมานะคะเนาะปรากฏว่าเป็นชนิดเดียวกันนะคะ รู้จักในลูกพรุนนะคะเนาะลูกพรุนอบนะคะเนาะอันนี้แต่สดๆแบบนี้เรียกลูกไหนนะคะ แต่บางท่านก็เรียกลูกพลัมนะคะเนาะก็มีใครเคยกินไหมไม่ใช่เมื่อก่อนดีออนไม่รู้เหมือนกันนะคะเนาะว่าเป็นชนิดเดียวกันลูกเดียวกันนะคะ ก็ไปหาข้อมูลมานะคะเนาะปรากฏว่าเป็นชนิดเดียวกันนะคะ อันนี้ดีออนซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ข้างในมันก็จะฉ่ำๆหน่อย ลูกนี้ฉ่ำนะคะเนาะ กินลูกนี้ เม็ดเล็กมาก กินไว้ช้ำนิดนึง ตรงหัว เลือกก่อนจะ ออกจากตู้เย็นใหม่ๆ ก็จะนิยมทานอันนี้นะคะเนาะแล้วก็จะมีวิตามินเคด้วยนะคะบำรุงสายตาบำรุงกระดูกบำรุงหัวใจได้ด้วยนะคะวิตามินเยอะนะคะเนาะ อันนี้ดีออนซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้นะคะข้างในมันก็จะฉ่ำๆหน่อย มีใครเคยกินบ้างนะคะ อันนี้คือลูกไหนค่ะเป็นผลไม้ที่มีชื่อเรียกหลายอย่างนะคะเนาะถ้านำไปอบหลายๆท่านก็จะเรียกประโยชน์เยอะเหมือนกันนะคะ ขออนุญาตใช้มีดนะคะดิออนจะผ่าให้ดู ข้างใน ก็จะนิยมทานอันนี้นะคะเนาะแล้วก็จะมีวิตามินเคด้วยนะคะบำรุงสายตาบำรุงกระดูกบำรุงหัวใจได้ด้วยนะคะ วิตามินเยอะนะคะเนาะขอบคุณทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ฉ่ำมาก ลูกนี้ฉ่ำนะคะเนาะ กินลูกนี้ เปรี้ยว ประโยชน์เยอะเหมือนกันนะคะ ขออนุญาตใช้มีดนะคะดิออนจะผ่าให้ดู ข้างใน เหลือลูกเดียวเดี๋ยวไปกินต่อนะคะสำหรับอันนี้เม็ด <laughs> อร่อยค่ะ มีใครเคยกินบ้างนะคะ อันนี้คือลูกไหนค่ะเป็นผลไม้ที่มีชื่อเรียกหลายอย่างนะคะเนาะถ้านำไปอบหลายๆท่านก็จะเรียก